สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูฟาร์มวัวของลุงวิเชียรกันนะคะ
อ๋อ โอ
เนาะนั่นเมียจะ
้ อ๋อนั่นไม่ได้เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
จ้าสวัสดีค่ะ ก็เจอหน้าตลาดเขาทุกวันแหละพ่อบ้านเขาอ่ะ
<laughs> ค่ะพอดีเขาแนะนำมาค่ะ
จ้าก็ดูได้นี่วัวตาแหละ
จ้าจ้า
โอ้เยอะแต่คุณตาขอสักตัวสิ
ก็ที่เล่า เอาเลยอุ้มไป
ทั้งหมดมีกี่ตัวคะลุง
ตอนนี้อยู่ประมาณ70แล้วครับ
โอ้
ขายเรื่อย
นี่ฟางแบบไม่ต้องผสมอะไรหรอ
ไม่ได้ผสมครับ
อืม
นี่ค่ะคุณตา คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อู้73แล้ว
73วัวก็70กว่าเหมือนกันเนาะอายุเท่ากันเลย
ไม่กันแต่ก่อนมันเป็นร้อยแหละครับ
<laughs> อ๋อ
แต่ที่ตาขายไปซื้อมาคนมาดูเราก็ขายเนาะ
จ้ะ
จ้ะ นั่นแหละ
ขายได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
เรื่อยนี่เพิ่งจะน้ำท่วมเนี่ยคนหยุดซื้อเนาะ
อ๋อ
ถ้าฝนไม่ตก คนก็มาดูตลอด
อืม
เขาดูในคลิปเขาก็เจอแต่ซื้อแต่แม่ท้อง
เราก็ดูในคลิปเลยเมื่อกี้เนี่ย
ฮะพระตาสมเสร็จก็ ท้องเสร็จก็ขาย ก็ที่จริง
อ๋อ
ขายเลยนะไม่ดีหรอก
จ้ะเอาคุณตาจะผสมก่อนใช่ไหม
ไม่ก็ฮะก็สมก่อนแต่เขาจะเอาแต่แม่ท้อง แต่นี่
อ๋อ
ถามว่าเลี้ยงวัวให้ได้เงินน่ะ มันต้องเลี้ยงยังไม่ขาย ไว้มันออกลูกก่อนค่อยขายลูกเหลือแม่
อ๋อ
แต่นี่สำคัญเราพอท้องมาเราขาย ฝ่าจะได้อีกเอามาใหม่ มันนานอ้วนน่ะ
นานอ้วน
ต้องไปบำรุงจนชินแล้วก็
จ้ะ
นี่ลุงให้กินแต่ฟางอย่างเดียว
ก็ฟางเย็นๆก็ให้กากฟาร์มสัก2 กระสอบ
อืม อ๋อให้สลับกันใช่ไหม
อันนี้คือฟางที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยบ่ลุง
ก็เนี่ยไม่ได้สมกับเทเยอะเนี่ย
เทให้มันกินอย่างนี้เลย
อ๋อ
นั่นแหละมันหมดมันหิวก็กินเอง
ไม่กินไม่ได้เนาะต้องกินแล้ว
ก็มันไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
หิวก็ต้องกิน
<laughs> ก็กินทั้งวัน
ก็แล้วมันหิวมันนอนนอนมันตัวไหนหิวมันก็ลุกมากิน
ค่ะ
อืม
ก็เลี้ยงก็ไม่ได้ยากอะครับ ใส่
โอ้
หญ้า
น้ำ
โอ้โอ้
นะหญ้าอะไรตัวนั้นเป็นอะไร
หญ้าไอ้นั้นแม่มันไม่ค่อยสบายก็เลยตัดหญ้าให้เขากินหน่อย
ค่ะ นี่ค่ะคุณตาเขาแข็งแรงมาก
มันไอ้นั่น ขาอ่อน วัวมันขาดสารนั่นแหละ
แล้วพี่สาวอยากได้แบบไหนเนาะ
ไปด้วยกับหนูนั่นหนู
ให้คุณตาแนะนำ
ก็ถ้าวัวเลี้ยงก็ต้องเนี่ยขนาดแม่อย่างเงี้ยเนี่ยยืนเนี่ยข้างนอกเนี่ยท้องแล้ว
อืม ท้องแล้ว
ลูกหนึ่งเพิ่งจะลูกแรกแต่ลูกขายไปแล้ว แม่
ถ้าซื้อไปนี่รับประกันว่าท้องทุกตัว
ท้องครับเพราะทำไม
ถ้าไม่ท้องทำไง
ไม่ท้องเอามาทับใหม่
<laughs> เอามาทำไม
เอาก็เจ้าของก็มั่นใจเนาะว่า
<laughs> เอ
เออ
มัน
อ
ไม่เป็นไรแล้วแหละ
ค่ะ
ก็ มันท้องจนนมตั้งแล้วไม่ให้ลูกกินนมแล้ว
จ้า
อืม
ครับแต่แล้วก็ ราคาก็ไม่สูงวัวซื้อมาไม่ค่อยแพง
ค่ะ
นั่น
เอาคุณตาแนะนำตัวนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้ตัวแล้วก็นี่ตัวนี้ตัว
โอ้ตัวนี้สวยนะ
มันเนี่ยพอวัวเพิ่งจะลูกหนึ่งลูกหนึ่งอะนะ
อ่า
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้ไอ้ตัวเล็กนี่ลูกตัวนี้บอกลุงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับคนละแม่นี่แม่เขาหน้านี่แม่ตัวขาวแม่มันแก่แล้ว
อ๋อ อืม
อืม
อ่ะ อันนี้ท้องมาจากเขามันตามไม่ได้ผสมหรอก
เดี๋ยว ค่ะให้คุณตาแนะนำ
นมมันตั้งแล้ว
นี่ค่ะ
วัวก็น่าเลี้ยง
คุณตา
อืม
ราคาก็ไม่สูง
ค่ะ
ไอ้ที่มันแพงเราซื้อมาแพงก็ต้องขายตามแพงเนาะ
จ้า
จังหวะนี้วัว
ไม่ลุง ก็ให้กินแต่ฟาง
งั้นวันนี้ขอแบบถูกๆแล้วก็ดีๆเด้อคุณตา
ก็มีเนี่ยคู่นี้แหละครับจะเอากี่ตัวล่ะ ท้องทั้งคู่แหละ
<laughs>
แล้วมันแม่สาวเพิ่งจะลูกหนึ่งทุกทั้งสองตัว
อ๋อ จ้า
พูดแต่ลูกมันสวยมากเขาไม่ขาย ลูกตัวเมีย
อืม
อันนี้ก็ท้อง
นี่ค่ะ วัวของคุณตาสวยงามมากเลยค่ะ
อันนี้ท้องครับ อันนี้ท้องหมดเลยครับเนี่ย
นี่ค่ะคุณตาจะให้กิน
อันนี้วัวลูกโคก
ฟาง
โอ้ลุงนี่แยกตัวท้องแยกไว้ต่าง
กินหญ้า
ไม่ฮะมัน
หาก
ตามธรรมชาติเลย
เดินมาแต่ก่อนยานม
อ๋อ อันนี้ก็ให้ฟางอย่างเดียว
ก็เนี่ยฟางอย่างนี้แหละครับ
คุณลุงวิเชียรนะคะอยู่บ้านอังกัน
อืมไม่ผสมอะไรเลยเออเห็นในนั้นเห็นว่ายาอะไรนะ
อ๋อไอ้กินดีมีชัย
สุรินทร์ของเรานี่เองค่ะ
ใช่ใช่แบบ ไม่มีไอ้แมงซ้อมอ่ะดูเมื่อกี้น่ะ
ก็นี่เนี่ยกินแล้วมันไม่มันเป็นผงแต่เราต้องไปผสมน้ำ
เป็นยาน้ำหรือ โอ้
ผสมไอ้เป็นหัวเชื้อแล้วก็
เพราะว่าของหนูน่ะที่ไอ้ตัวแมลง
นั่น
นะคะคุณตาก็จะได้นำคนซื้อ
ตัวอะไรด้วย
นั่นแหละเนี่ยมันขี้มันไม่เหม็นมันก็ไม่ตอมเนาะ
ว่าต้องเลี้ยงกันยังไงนะคะ ก็คือมา
แล้ว
อ๋อ
ทั้งได้วัวแล้วได้ความรู้ไปด้วยค่ะ
ท้อง นั่นลูกชายมาแล้ว แต่เขาก็มาให้กาบกาบเนี่ย โอม ไปให้ยายขับเอาไอ้กากมะพร้าวมาให้ตาด้วยเมื่อเช้าได้มาสองซอง
เออนี่ก็ดูอ่ะนี่ไม่มีแมลงจริงๆ เนาะ
โอ้อาม
ไม่เหมือนที่บ้านค่ะ
บอกให้ยายเอากากมะพร้าวมาให้หน่อย
ก็กินแต่ฟาง
ก็เนี่ยกินง่าย
อ๋อ
อันนี้วัวมันอยู่ในคอกไอ้ลูกคอกแล้วมันไม่ผอมแล้ว แต่ว่าซื้อมาใหม่อ่ะอย่างแม่นั้นมันอ้วนแล้วแต่ก่อนที่ผอมก็นี่ครับเนี่ยคู่เนี่ย
นะคะตัวนี้สวยมากเลยสีดำ
เจ้าลูกลูกวัวตกใจ
ไม่เป็นไรหรอก กลัวแม่นี่
เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรชาเล่ใช่ไหม